เป็นเรื่องราวแห่งความเพียร ร่ำเรียนรู้วิธีตน คือหนทาง ภูมิปัญญาชุมชน เพื่อกันฝึกตน ให้เรานั้นพึ่งตนเอง เพื่อกันฝึกตน ให้คนนั้นพึ่งตนเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการภูมิปัญญาชุมชนเพื่อการพึ่งตนเองผมสังคมคุณคณากรสกุลและคุณหาญณรงค์ เยาวเลิศวันนี้เราสองคนจะมาพูดถึงเรื่องการสำรวจและการทำเหมืองทองท่านผู้ชมครับเหมืองทองทองที่เราใช้กันอยู่ในสร้อยคอในกำไลทองหรืออะไรก็ตามนะครับเป็นทองคำแท้เกิดขึ้นจากดินอยู่ในดินอยู่ในเหมืองอยู่ในแร่ เราเอาตรงนั้นขึ้นมาทีนี้กระบวนการที่จะทำเอาเหมืองทองจากที่อยู่ในดินอยู่ในธรรมชาติมาเป็นทองที่เราใช้กันมีขั้นตอนอย่างไรแล้วก็มีปัญหาและผลกระทบอย่างไรวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้คุณหาญณรงค์ครับ การทำเหมืองทองการสำรวจเหมืองทอง ภาพรวมๆเป็นไงครับ
คือทองในประเทศไทยมีอยู่สองแบบ
ครับ
ทองประเภทแรกคือทำแล้วก็หมดไปแล้วนะเช่นทองประเภทที่เป็นเกล็ด มันเป็นเกล็ดทอง
ครับ
เหมือนกับเป็นสะเก็ด
ครับ
แล้วก็อยู่ในอยู่ในเป็นตะกันแร่อยู่ในน้ำ
อืม
เราจะพบว่าทองที่บางสะพานทองที่โตโมะจังหวัดนราธิวาสแล้วก็มีหลายพื้นที่ที่เขาทำทองกัน อันนั้นคือทองที่ที่ที่มันมันผสมอยู่กับพวกตะกันแร่อื่น
ครับ
แล้วเวลาเกิดน้ำกัดเซาะมันก็หลุดมาเป็นเป็นชิ้นๆ
อืม ครับ
แต่ว่าทองอีกประเภทหนึ่งคือทองที่อยู่ในหินแกรนิต
ครับ
ที่จังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์รอยต่อเพชรบูรณ์เนี่ยนะ
อืม ครับ
แล้วอีกที่นึงก็ที่จังหวัดเลยอันนี้เป็นเป็นทองที่อยู่ในหินแกรนิต
ครับ อืม
ดังนั้นทองทองที่อยู่ในหินแกรนิตเนี่ย จะต้องเอา หินแกรนิตเนี่ยมาบดเพื่อโม่
ครับ อืม
เหมือนกับเราทำปูนขาวเหมือนกับที่เราทำปูนกินกับหมากนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วก็บดให้เหลือประมาณยี่สิบไมครอน
อืม
แล้วก็เอาไปกวน
ครับ
เอาไปใส่ในบ่อ
อืม
บ่อคือบ่อนี่ก็เหมือนกับแท้งน้ำอนามัยอ่ะท่เป็นท่อแหละแล้วก็
คีรับ อืม
ประมาณสักชุดหนึ่งก็ประมาณสักแปดบ่อ
ครับ
แล้วก็เอาไปใส่บ่อเสร็จก็เอาไซยาไนด์ใส่
อืม
แล้วก็กวนประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมงก็ก็แล้วแต่ว่ามันจะมีประมาณทองมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
ซึ่งโดยคำนวณในประเทศไทยเนี่ยเรามีทองที่อยู่ในหินแกรนิตเนี่ย
อืม
โดยคิดซึ่งอาจจะแต่ละที่มีความหนาแน่นไม่คือไม่เท่ากันนะ
ครับ
เช่นบางชั้นเนี่ยก็มีความหนาแน่นตั้งแต่
อืม อืม
แปดกรัม
อืม
สูงสุดจนถึง สี่จุดห้า กรัม
ครับต่ออะไรฮะ
ต่อหนึ่งตันต่อหินหนึ่งตัน
ครับ
ก็หมายความว่าถ้าเรามีทองอยู่ใน แร่ทองเนี่ย คือมีแร่ทองอยู่ในหิน ต่อตันประมาณสองกรัม ก็หมายความเราต้องใช้หินถึงเจ็ดตัน
ครับ
เพื่อได้ทองหนักหนึ่งบาท
ครับ
หนึ่งบาทก็ประมาณสักสองหมื่น
อืม
เอ่อแต่อัตราเฉลี่ยเนี่ยที่เรามีทองอยู่เนี่ยอยู่ประมาณ สอง สองประมาณสองกรัมถึงสามกรัมแต่ในคือในหินแกรนิตเนี่ยไม่ใช่ทองอย่างเดียวมีมีเงินอยู่
ครับ
ฉะนั้น จะมีเงินอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีทองอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าหินหนึ่งตันก็อาจจะมีทองอยู่ประมาณ สองถึงสาม กรัม
ครับ
อาจจะมีเงินอยู่ประมาณ ยี่สิบ กรัม คือเกือบหนึ่งบาท
อืมครับ
ต่อต่อต่อหินหนึ่งตันอ่า
ต่อหนึ่งตันครับ
ฉะนั้นเวลาเขาเขาเขาทำแร่ก็คือใช้วิธีแบบเอาไปเอาไปโม่ไปบดแล้วก็กวน
อืม อืม
สารไซยาไนด์ที่กวนเนี่ยเป็นสารเป็นสารที่มีอันตรายต่อร่างกายมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นตัวแยกเงินกับทองออกมาจาก
สารไซยาไนด์ที่อยู่ในรูปของน้ำของเหลว
เอาเป็นของเหลว
ครับ
แล้วก็เป็นเป็นคือมันเป็นผงก็ได้แล้วมาผสมน้ำก็ได้
อืม ครับ
แล้วก็พอพอกวนเสร็จก็ใช้ประจุไฟฟ้าลงไปจับ
ครับ
จับเงินกับทองออกมา แล้วก็มาล้าง ในเหมืองที่จังหวัดพิจิตรเนี่ย ตอนหนึ่งสัปดาห์ ก็เอาทองกับเงินมารวมมาเขาเรียกมาคือมาหลอมลงบนพิมพ์
ครับ
เหมือนกับที่เวลาเราดูหนังที่เป็นพิมพ์ทองเป็นหนึ่งกระบะประมาณสัก
อืมครับ
สามกิโลสี่กิโลเนี่ยนะ
ครับ
ต่อเดือนเนี่ยจะหลอมได้ประมาณสามร้อยกว่ากิโล
ครับ
แล้วก็เอาทองนี้ส่งไปยัง ประเทศที่เป็นผู้แยกทองกับเงินออก
อืมครับ
หลังจากนั้นเราถึงจะได้ทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มา
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราส่งออกไปคือเราส่งออกแร่สินแร่นะไม่ได้ส่งออกทองนะแต่เรานำเงิน
ครับ
คือเราส่งออกต่อปีประมาณสิบกว่าล้านประมาณสิบกว่าตัน
อืม
แต่ปีหนึ่งเราเอานำทองเข้าประมาณหกสิบตันต่อปี
อืม
ที่เราใช้อยู่เนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยที่ผ่านมาเราใช้เอาทองนำเข้าเนี่ยมากกว่าที่เราส่งออกแต่ปรากฏว่าน่าเสียดายว่าที่เราส่งออกไม่ใช่ส่งออกทอง
ครับเป็นแร่ทอง
เป็นสินแร่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นสินแร่ทองด้วย
ครับ อืม
แล้วต้องไปแยกที่ออสเตรเลียกับที่ที่ฮ่องกง
ครับ
แล้วผมก็ถามว่าทำไมบ้านเราไม่มีเหรอเขาบอกว่ากระบวนการแยกมันมันแพง
อืม
ถามว่าเวลาแยกแล้วก็ต้องเก็บค่าภาคหลวงถูกไหม
ครับ
ก็ก็เหมือนกับว่า เขาก็เอาตัวอย่างเงินกับทองที่จะส่งไปเนี่ยเป็นตัว
อืม
test เหมือนกับเราเทซีเมนต์เนี่ยเขาจะมีกระบอก
อืม
test วางไว้ แล้วถ้าถามว่าซีเมนต์ในชุดนี้ที่ไปที่ไป
อืม
เทอาคารเทตึกแล้วมันใช้ได้หรือเปล่าเขาก็จะมาดูจากตัว
อืม
test ฉะนั้นไอ้ตัวที่เอาทองไปชุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะหลอมทองไว้ส่วนหนึ่งว่ามันมีอัตราผสมเท่าไหร่
อืมครับ
ปรากฏว่าเงินกับทองนี่เก็บภาษีไม่เท่ากัน
อืม
ก่อนหน้านี้ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เริ่มทำทองเหมืองแรก
อืม
ที่จังหวัดพิจิตร ตอนนั้นเนี่ยได้อาชญาบัตรประมาณสิบห้าปี
อืมครับ
ได้ได้ บี โอ ไอ แปด ปี บี โอ ไอ แปด ปีหมายความว่าหนึ่งเขาไม่เก็บภาษีเครื่องจักรในการนำเข้า ไม่เก็บภาษีโรงเรือน ไม่เก็บภาษีไซยาไนด์ที่นำเข้า ผมไปดูในราคาไซยาไนด์นำเข้าต่อปีประมาณสี่สิบล้านบาทไม่คือไม่เก็บภาษีถ้าเก็บภาษีผมไม่แน่ใจว่าเขาเก็บเท่าไหร่สองเท่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม อืม ครับ
ปรากฏว่าทองที่เขาขุดเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน
อืม
แต่เราจ่ายภาษีเพียงสองร้อยห้าสิบล้าน
อืม ครับ
เพราะภาษีคิดเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งร้อยบาทเราจ่ายสอง สองบาทห้าสิบอ่ะ
ครับ ประมาณนั้น
อ่าตอนนี้หมื่นประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเราก็เขาเขาจ่ายภาษีเราเพียงสองร้อยห้าสิบล้าน
ก็สอง ครับ นั่นคือแท็ก
แต่ปรากฏว่าการลงทุนทั้งหมดเนี่ยเขาได้กำไรรวมแล้วประมาณ
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย ล้าน
ครับ
ก็มาขอแปลงใหม่
อืม
ถามว่าไอ้แปลงเก่าเนี่ยหมดปีปีสี่ห้าไปเสร็จจริงๆเนี่ยประมาณสักปีห้าศูนย์
ครับ
ปรากฏว่าด้วยราคาทองที่ในช่วงที่ทำเนี่ยปีสี่ห้าทองอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
สี่พันห้าร้อย ไม่เกิน หกพัน ราคาทองขยับไปที่ประมาณหมื่น
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ก็รีบเร่งในการทำทองจนเสร็จ
อืม
เสร็จก่อนก่อน บี โอ ไอ ให้แปดปีอีกหมายความใช้เวลาประมาณห้าปี
อืม
ทำทองเสร็จหมดเลยก็จะมาทำแปลงใหม่
ครับ
แปลงใหม่เนี่ยที่อยู่จังหวัดพิจิตรนี่มันมีสองมันมีแปลงที่ต่อระหว่างพิจิตรกับเพชรบูรณ์คือฝั่งอำเภอทับเคาะกับอำเภอวังโป่งของของจังหวัดเพชรบูรณ์อะวังโป่งหรืออีกอีกฝั่งนึงจะเป็นจังหวัดจังหวัดจังหวัด
ครับ ไม่ใช่ไปตอนทางเลยนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออยู่ตรงสามเส้าของสามจังหวัด
ครับ
ตรงอีกฝั่งนึงไปจังหวัดอีกห้าร้อยเมตรไม่ใช่ตัวที่ห้าสิบเมตรจะเป็นจังหวัด
อืม
พิษณุโลกอำเภอเนินมะปรางถ้าไปทางฝั่งตะวันออกก็จังหวัดเพชรบูรณ์ถ้ามาฝั่งจังหวัดฝั่งทางทิศตะวันตกก็เป็นจังหวัดพิจิตร
ครับ ครับ
ปรากฏว่าแปลงที่ทำอยู่ประมาณสักห้าหกร้อยไร่ทำระหว่างพิจิตรกับกับเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ ครับ
ตอนนี้กำลังขยับไปจังหวัดพิษณุโลกคืออำเภอเนินมะปราง
ครับ
ฉะนั้นเวลาขยับไปอำเภอเนินมะปรางตอนนี้ที่ทำอยู่คือแปลงที่สองแล้วคืออำเภอที่ตำบลเขาหม้อ
ครับ อืม
ตำบลเขาเจ็ดลูกทำเนี่ยก็คือข้างบนเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นแร่ฟอส
อืม
ในภูเขาของเขาหม้อเนี่ยมีแร่ฟอสอยู่ประมาณสามร้อยกว่าล้านแต่ขุดแร่ฟอสออกไปเลย
อืม อืม
ต้องกดภูเขาลงอีกประมาณ เก้าจุดสอง เมตร
อืม
เพื่อที่จะเจอแร่ทองถ้าคุณขุดขุดออกไปอย่างเดียวแล้วผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาแร่ฟอสหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งมันเปลี่ยนจากแร่ฟอสมาเป็นแร่ทองแล้วก็แล้วก็ดำเนินการขุดปรากฏว่าเราก็บอกว่างั้นคุณไอ้ค่าภาคหลวง
ครับ อืม อืม
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่น่าจะคุ้มในในขณะที่เราเราทำแร่ปัจจุบันเนี่ยแร่เงินเนี่ยเก็บภาษียี่สิบนะ
ครับ
แร่ทองกับ สองจุดสอง ไอ้ สองจุดห้า
อืม
เราย่อยหินเพื่อการย่อยหินเหมือนโรงโม่ทั่วไปเนี่ยเก็บภาษี สี่จุดห้า
ครับ
เราก็รู้สึกว่าไอ้ทำไมทองมันเก็บภาษีน้อยเขาบอกว่ากระบวนการกว่าจะได้มาซึ่งทองมันยาก
ครับ
เราก็บอกว่ามันยากตรงไหนก็เอาหินมาโม่ใช่ไหมแล้วก็ไปบดบดเสร็จคุณก็ไปไปไปปั่น แล้วก็สุดท้ายไอ้กากของเสียก็จะเทลงบ่อ
อืม
ที่ว่าเราเป็นบ่อบ่อ
บ่อเดิม
เป็นบ่อเวสบ่อเวสคือบ่อบ่อขยะเนี่ยนะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าบ่อขยะนี่มันมันเต็มเร็ว
อืม
เขาก็ขยายบ่อบ่อเพิ่ม
ครับ
ก็มาขออนุญาตจากคณะผู้ชำนาญการตอนนั้น พอขออนุญาตผู้ชำนาญการเขาก็ดูว่าไอ้โครงสร้างมันจะรับได้หรือเปล่า
อืม
คือโครงสร้างเดิมเนี่ยจะรับได้อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเก้าเมตร
ครับ
แต่ปรากฏว่าโครงสร้างใหม่เนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นไปยี่สิบเมตรคือเป็น
อืม
เป็นสามสิบเก้าเมตร
ก็คือยกจากพื้นดิน
ยกพื้นดิน
ครับก็คือทำบ่อขึ้นมา
ก็ขยายฐานบ่อเดิม
อืม
แล้วก็แล้วก็เอาทำคันดินล้อมขึ้นมาแล้วก็ให้สูงขึ้นอีก
ครับ
ซึ่งเราก็พบว่ามันมีผลก็คือว่าหนึ่งไอ้บ่อน้ำตื้นที่เป็นเป็นตัววัดที่เทสน้ำว่า
ครับ อืม
น้ำคุณไปน้ำใต้ดินไหมคุณมีกระบวนการน้ำออกไปจากบ่อไหมก็มีอยู่ครั้งหนึ่งว่าพบว่ามีสารไซยาไนด์อยู่ในบ่อที่มีการเก็บตัวอย่างเนี่ยเกินกว่าปริมาตรประมาณยี่สิบเท่า
อืม อืม ครับ ครับ
พอพอเกินยี่สิบเท่ามันก็มีปัญหาว่าตกลงมันเกินได้ยังไงมันมาจาก
อืม อืม
ธรรมชาติไหมมันมาจากอื่นไหมก็มีการเก็บตัวอย่างใหม่แล้วก็ส่งแลบสามแลบ
ครับ อืม
ซึ่งพอส่งแลบสามแลบปรากฏว่าไม่เกิน ก็ก็ก็ถือว่าเขายังดำเนินการได้อยู่แต่วันนี้ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่รอบเมือง
อืม อืม
ทั้งทั้งพิจิตรและจังหวัดเลยเนี่ยเราพบว่าไปตรวจ ในร่างกายแล้วมีสาร สารไซยาไนด์
ครับในเลือด
ในเลือดเกินกว่ามาตรฐาน
ครับ อืม
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าสารพวกนี้ก็จะให้กับที่ ที่แม่ตาวจำได้ไหมถ้ากรณีแคดเมียมเนี่ยก็คือเข้าไปอยู่ในไตแล้วก็จะเกิดไตวาย
ครับ อืม อืม อืม
ปรากฏว่าในช่วงที่จะขอแปลงสัมปทานที่ที่สองเนี่ย
อืม อืม
เขาเรียกคณะผู้ชำนาญการพิจารณาแหล่งแร่
อืม
ก็มีการดำริเรื่องนี้ขึ้นมาว่า เนื่องจากว่าเราไม่แน่ใจว่าชาวบ้านจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหม
ครับ
งั้นขอตั้งกองทุนที่มาเยียวยาชาวบ้าน
อืม
ให้เก็บปีละสิบล้าน ทั้งหมดสิบปีให้มีกองทุนประมาณหนึ่งร้อยล้าน
ครับ
กองทุนนี้ไว้สำหรับเยียวยาชาวบ้านที่มีผลกระทบต่อร่างกายแต่วันนี้ปรากฏว่าไอ้กองทุนนี้ตั้งมามาสักปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สองพันห้าร้อย เอ่อทำมันหมดแปลงแรกประมาณสักสี่แปด สี่เก้า พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ก็มีการ มีมีการมีการตั้งกองทุน ปรากฏว่าวันนี้ผมมาทราบว่าไอ้การการตั้งกองทุนเนี่ยไม่ได้เอาไปเยียวยาชาวบ้าน
ครับ
เอาไปดูงาน ผู้ว่าไปดูงานอะไรหรือเปล่าไม่รู้คล้ายกับเงินกองทุนรอบโรงไฟฟ้า
อืม ครับ
ฉะนั้นพอเขาจะบอกว่าชาวบ้านที่มีผลกระทบต่อร่างกายเนี่ยคุณเอาหมอมาตรวจได้ไหมให้ใช้เงินกองทุนนี้ก็บอกใช้ไม่ได้ฉะนั้นเงินกองทุนนี้เจตนาแรกๆเลยเนี่ยผมยืนยันเลยเพราะเพราะผมเป็นกรรมการด้วยเนี่ย
อืม อืม
ผมยืนยันว่าวัตถุประสงค์
อืม
ที่ยกขึ้นมาแล้วอยู่ในเงื่อนไขของท้ายท้าย ท้าย เอ่อเขาเรียกใช้อาญาบัตรเนี่ย
ครับ
ก็คือเพื่อต้องการเยียวยากับพี่น้องประชาชนที่มีผลกระทบจากการทำเหมือง
อืม อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้เงินกองทุนนี้ใช้ยากมาก
อืม
แล้วเงินกองทุนคนละอย่างนะที่จะมาฟื้นฟูเหมืองเงินกองทุนฟื้นฟูเหมืองหรือหรือเขาเรียกเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมที่เหมืองต้องเก็บเป็นเหมืองต้องเก็บต่างหากนะ
อืม อืม ครับ
เช่นเวลาเกิดนั้นแล้วคุณต้องกบเหมืองคุณต้องปลูกต้นไม้อันนั้นเป็นเรื่องของเหมืองไม่เกี่ยวกับเรื่องกองทุนสิบล้านนี้โดยเด็ดขาด
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นวันนี้พอเกิดผลกระทบแล้วเนี่ยผมจะต้องกลับมาพิจารณาใหม่เรื่องเงินกองทุนว่าใช้ตามวัตถุประสงค์จริงหรือเปล่า
ครับ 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 ท่านผู้ชมครับ คุณหาญณรงค์ได้พูดอย่างชัดเจนว่าเงินที่ได้จากตัวประธานบัตรหรืออาชญาบัตรที่เกี่ยวกับการทำเหมือง โดยเฉพาะเหมืองทองเหมืองเงินก็ตามเนี่ยนะครับ เอามาแล้วนะครับ ให้มาทำกองทุนอันหนึ่งเพื่อจะเยียวยาชาวบ้านที่เจ็บป่วย แต่ปัจจุบันกลายเป็นกองทุนเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี เดี๋ยวเราจะดูว่าปัญหาเหล่านี้จะมีทางออกตรงไหนอย่างไรอีกสักครู่ครับ
เป็นเรื่องราวแห่งความเพียร ร่ำเรียนรู้วิธีตน เป็นเรื่องราวแห่งความเพียร ร่ำเรียนรู้วิธีตน
ท่านผู้ชมครับชักสนุกแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้พูดถึงเรื่องของเหมือง เราสร้างมูลค่าทางอุตสาหกรรมขึ้นมา เงินขึ้นมากับผู้ลงทุนได้กำไรมา ก็ส่วนหนึ่งก็มาเข้าแผ่นดิน แต่ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นได้อะไรนอกจากได้รับสารพิษเป็นสารก่อมะเร็ง เป็นสารที่ทำให้มีผลกระทบต่อตับต่อไตในร่างกายของเราต่อเลยครับ ทีนี้ ถามต่อเลยว่าแล้วแล้วยังไงฮะ
คือคือตอนนี้เนี่ยผมผมเข้าใจว่า เหมืองพอเป็นแปลงที่สองเนี่ยให้อาญาบัตร
อืม
ให้ให้ให้ประธานบัตรเพิ่ม
อืมครับ
แล้วแล้วก็แล้วก็เราก็เสนอไปทางสภาพัฒน์ว่า
อืม
มีมีการร้องเรียนมายังกรรมการสิทธิ์กรรมการสิทธิ์ก็ทำเรื่องไปยังสภาพัฒน์
อืม อืม
สภาพัฒน์ก็เลยมีการปรับ การเก็บภาษีใหม่
ครับ
จาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เป็นอัตราภาษีลอยตัว
อืม
เช่นถ้าทองขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเก็บเท่าไหร่
อืมอืม
สองหมื่น บาทขึ้นเท่าไหร่คล้ายกับเราเก็บตีบุก
ครับ
ปรากฏว่าตัวนี้ถ้าผมคาดคาดการไม่ผิดเนี่ยเป็นอัตราภาษีเนี่ยทองน่าจะเก็บภาษีร้อยละประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็หมายความว่าถ้ามีทองหมื่นล้านเราเก็บภาษีได้เพียงพันกว่าล้านมากจะมากกว่าเดิม
ครับ
ประมาณอีกประมาณสักสามเท่าตัว
อืม ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าเราก็บอก บี โอ ไอ ว่าเนื่องจากเขาได้กำไรแล้วแหละ
อืม
แล้วเครื่องจักรก็ยังใช้เครื่องจักรที่เดิมก็ไม่มีอะไรใหม่
ครับ อืม
ถ้าอย่างนั้นก็มีแต่เพียงว่าต้องซื้อรถเพิ่มพวกรถบูเซอร์ที่จะต้องมาขนแร่
อืม
ปรากฏว่าไอ้เหมืองทองแปลงเก่าก็ยังใช้ไอ้ไอ้ plant ตัวเดิมคือแหล่งผลิตอันเดิม
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็ไปขอยกเว้น บี โอ ไอ ได้อีกแปดปีเหมือนกัน
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ย ที่จริงมันน่าเสียดายว่าถ้าเราไม่ได้ยกเว้น บี อาร์ ไอ เนี่ยหนึ่ง
อืม
ค่าค่าอุปกรณ์ค่าไซยาไนด์นำเข้า
อืม
กับค่าภาษีโรงเรือนเราจะได้ประมาณสัก สามพัน กว่ากว่าล้าน
ครับ
แต่ถ้าใช้อัตราภาษีแบบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเดิมเนี่ยเราจะได้ภาษีเพียงแปดร้อยกว่าล้านในแปลงใหม่ซึ่งแปลงใหม่เนี่ย
อืม อืม
คำนวณทองตอนนั้นอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะราคาทอง เอ่อเราคำนวณไว้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
อืมครับ
ซึ่งถ้าถามว่าวันนี้บริษัทที่มามาทำเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นบริษัทที่มาจากต่างชาติ
อืม
แล้วก็มีการปรับเงื่อนไขใหม่ว่า
อืม
ต่อไปนี้จะต้องมีบริษัทคนจะต้องมีคนไทยถือหุ้นอย่างน้อย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ซึ่งถามว่าคนไทยถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ยังเราก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลง ในนามของภาครัฐจะได้อะไร เพราะว่ามันเริ่มวุ่นวายกับการแก้ไขปัญหาเต็มไปหมด
ครับ
ก็คือว่าหนึ่งระเบิดไม่ตรงเวลา
อืม
อันที่สอง ทำล่วงเวลาไปกลางวันกลางคืนอันที่สามก็คือว่า
อืม
ตอนแรกชาวบ้านเนี่ยกินน้ำไม่ได้ มาจากบ่อน้ำตื้นก่อน อันที่สองหลังจากนั้นชาวบ้านก็ต้องซื้อน้ำวันนี้แหละปรากฏว่า ไซยาไนด์เนี่ย เวลาเอามาเป็นบ่อตากแล้วมันไปไหนมันก็คือระเหยขึ้นไปบนอากาศ
ครับ
แล้วสุดท้ายมันเป็นฝนตกลงมาให้ชาวบ้านดื่มกินอีกสักรอบหรือเปล่าอันอันนี้
อืม อืม
แต่โดยโดยปกติถามว่าไซยาไนด์เวลามันวัดเนี่ย
อืม
ไซยาไนด์เข้มข้นเนี่ยที่มันออกมาจากกระบวนการผลิตเนี่ยกว่าจะปล่อยลงในบ่อเวฟได้เนี่ยอย่างน้อยต้องเหลือไม่เกินยี่สิบไม่ไม่ไม่เกินไม่เกิน
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ของไซยาไนด์แล้วสุดท้ายพอไปวัดใหม่มันจะหายไปมันเกิดขึ้นจากการระเหย
ครับ อืม อืม
ของของของเหลวเนี่ยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ปรากฏว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็คือว่า เรามีการขอประทะเขาเรียกอาจจะบัตรพิเศษรอบจังหวัดพิจิตรจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดเพชรบูรณ์ไล่จนมาหลายจังหวัดเนี่ยแล้วรวมตอนนี้มันมีการขออาจจะบัตรพิเศษเพิ่มอีกประมาณสิบสองจังหวัดรวมไปถึงนู่นแหละระยองจันทบุรีเพิ่มเติมไปตั้งหลายจังหวัดและรวมทั้งภาคอีสานด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นไอ้ไอ้ถ้าเราเราคิดว่าเราเร่งให้มีการมีการสำรวจเพิ่มเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม อืม
ผมคิดว่า ถ้าอยากดูเรื่องจะทำต่อหรือไม่เนี่ยผมคิดว่า อันแรกเนี่ย การขออาจจะบัตรพิเศษ
ครับ
กฎหมายแร่ปีสองพันสิบไม่ต่างอะไรกับกฎหมายปิโตรเลียมคุณสังคม
ครับ
คือกฎหมายปิโตรเลียมคือปีสองพันสิบสี่คำว่าบัตรทานบัตรนี่ไม่ต่างกันเลย
อืม อืม
คือเวลาให้อาญาบัตรพิเศษเหมือนเหมือนบริษัทกต้องการสำรวจว่าเจอทองไหม
อืม ครับ
ถ้าบริษัทกเจอ แปลงสัมปทานนั้นเป็นของบริษัทก
ครับ
รัฐบาลจะไปยกให้ใครไม่ได้
อืม
เพราะว่าเนื่องจากคุณต้องไปหา
สิทธิ์ในการบุกเบิก
สิทธิ์ในการบุกเบิกเหมือนกันเหมือนกับปิโตรเลียมเหมือนกันคุณไปเจอ
ครับ อืม
น้ำมันในอ่าวไทยเป็นแปลงที่เท่าไหร่ก็ตาม
อืม
สิทธิ์ก็เป็นของบริษัทกในฐานะเป็นผู้สำรวจ
อืม แต่เขาขายสิทธิ์ได้นี่
ก็ก็ขายสิทธิ์ได้แต่รัฐบาลทำอะไรก็ไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ฉะนั้นแหละวันนี้มันเหมือนกับว่าบริษัทต่างชาติหรือบริษัทไทยก็ตามที่ต้องการขออาจจะบัตรพิเศษเพื่อสำรวจ
อืม อืม เอ๊ะจะถามนิดนึงเลยเราถ้างั้นก็ขอกระจายไปเลยให้ได้ไหม
ก็ขอขอกระจายไปเลยสิตอนนี้ก็ขอ
อืม อืม
หนึ่งเจ้า มีการขอถึงหนึ่งล้านไร่
อืม
ใช้เวลาสำรวจประมาณสามปีแต่เครื่องจักรเนี่ยมันต้องมันต้องเจาะเพื่อดูชั้นดินว่ามันมีแร่ทองอยู่ตรงไหน
ครับ อืม ครับ
แล้วต้องไป test กระบวนการ test เนี่ยมันต้องมันสำคัญแล้วไอ้ทดลองเนี่ยมัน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 ช้าถูกไหมฉะนั้นบางบางครั้งเนี่ยปรากฏว่าสามปีไปแล้วปรากฏว่า
อืม อืม อืม
อาจจะบัตรพิเศษที่ขอเนี่ยสำรวจไม่หมด
อืม อ้าว รัฐก็ได้ตังค์
คือรัฐได้ตังจริงแต่เขาเขาก็มีการขอแปลงเดิมได้ในฐานะที่เขาเป็นผู้มีสิทธิ์ขออยู่แล้ว
อืม อืม
ผู้มีสิทธิ์ขอแปลงเดิมก็ยังโอนให้คนอื่นไม่ได้นะ
อืม
เช่นเขาไปเจอทองปั๊บเนี่ยบริษัทกเนี่ยเป็นผู้สำรวจครั้งแรกไม่อยากทำเพราะทำไม่ทำไม่หมดถูกไหม
ครับ อืม
ต้องการที่จะโอนกิจการให้กับบริษัทขอ
อืม
บริษัทขอเขาต้องมาซื้อในฐานะที่เป็นมีทองอยู่แล้วนะถูกป่ะแต่ในฐานะที่เราเป็นคนไทยผมเป็นชาวบ้านอยู่ที่จังหวัดพิจิตรเขาไม่มีสิทธิ์ขายที่ดินในฐานะที่มีทองนะคุณคุณสังคม
อืม ขายที่ดินก็คือในที่ดินที่เป็นท้องนา
มัน เออท้องนาเฉยๆแล้วก็ถือว่าทรัพย์นี่เป็นของรัฐบาลไปแต่รัฐบาลกำลังโอนให้กับบริษัทใครไม่รู้
อืม ครับ อืม
ที่กำลังมาสำรวจฉะนั้นในวันนี้มันมีสองอย่างในกรณีเรื่องทองในเมืองไทยก็คือหนึ่งของการเร่งสำรวจแปลงใหม่ กับอันที่สองการขอประทานบัตรแปลงเก่าเพิ่ม
อืม อืมครับ
ทั้งจังหวัดพิจิตรและจังหวัดเลย จังหวัดแปลงแปลงเพชรบูรณ์พิษณุโลกเนี่ย
อืม
ผมขอตีว่าเป็นจังหวัดพิจิตรนะ
ครับ
แล้วก็จังหวัดเลยทั้งสองแปลงกำลังขอเพิ่มแต่ทั้งสองแปลงนี้มีปัญหาเหมือนกันก็คือหนึ่งการควบคุม
อืม
ปริมาณของการเกิด อันตรายต่อร่างกายชีวิตและชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ของจังหวัดเลยก็มีปัญหาเรื่องน้ำคุณภาพน้ำเกินกว่าค่ามาตรฐานถึงสี่สิบเท่า
อืม ครับ
คือเอากันง่ายๆก็คือว่าเหมือนกับซิตี้ที่ชาวบ้านกินน้ำไม่ได้ที่มันมีแร่มาจากตะกั่ว
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า ในขณะที่ถามว่าในมุมมองผมเนี่ย คือเราไม่ได้บอกว่าเราอนุรักษ์จะไม่อยากให้ทำอะไรถูกไหมแต่ว่าคุณมีสิทธิ์ทำเหมืองไหมทำได้ครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเมื่อทำเหมืองแล้วคุณมีสิทธิ์ทำให้คนตายไหมไม่มีสิทธิ์อะ
ครับ
แต่ถ้าถามว่ามาตรการที่จะลดความเยียวยานี้ได้เนี่ย
อืม
ผมว่าวันนี้ผมมีข้อเสนออยู่สองเรื่อง
อืม
เรื่องแรกก็คือว่ากระบวนการผลิตการทำเหมืองทองที่ใช้ไซยาไนด์และไซยาไนด์เป็นสารที่ก่อมะเร็งอันตราย
อืม
อยู่ในเบอร์หนึ่งของ อนามัยโลกเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกที่ไม่ว่าในประเทศไทยหรือในไนจีเรียหรือในอเมริกาหรือในออสเตรเลียก็ตามเนี่ย
อืม
ถามว่าในออสเตรเลียทำไมถึงทำได้ ในออสเตรเลียเหมืองที่ทำไซยาไนด์ทำเหมืองทองมันเป็นทะเลทราย ไม่มีชุมชน
อืม
ของเราปรากฏว่าชุมชนบ้านเรารวยมากเลย ข้างล่างมีทองข้างบนเป็นบ้านคนอยู่ทำข้าวโพดปลูกทำนากันอยู่เนี่ยแปลงที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยข้างบนนี่เป็นนานะ
อืม ครับ ครับ
ทำนาได้ปีละสองครั้งโดยที่ไม่ต้องมีระบบชลประทานแต่สูบน้ำบาดาล
อืม
สูบน้ำลงไปประมาณจอดขุดบ่อน้ำตื้นประมาณเมตรครึ่งมีน้ำสูบน้ำได้ทั้งวันทั้งคืน
อืม
แล้วก็สามารถทำนาได้อันนี้จุดที่ผมไปดูเนี่ยนะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเหมืองทองบ้านเราเนี่ยมันอยู่ติดกับชุมชนฉะนั้นการทำแบบแบบแบบเดิมทำแบบออสเตรเลียก็คือใช้ไซยาไนด์คุณก็มีมีแต่มีผลกระทบก็คือมีผลกระทบสำหรับคนงานที่อยู่ในเหมืองแต่ของเราเนี่ยมีผลกระทบต่อชุมชนซึ่งอยู่รอบเหมืองอันนี้ต่างกันถ้าจะทำเนี่ยผมว่ามีวิธีทางเดียวที่ทำได้กรณีของเหมืองที่เป็นอยู่แล้วเดิมเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนจากไซยาไนด์เป็นอย่างอื่น
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ผมก็ถามหลายคนที่บอกทำอย่างอื่นได้ไหมเขาบอกใช้แป้งมันสำปะหลัง
ครับ
แต่ว่า มันอาจจะช้าหรือมันอาจจะมีกระบวนการผลิตไม่รวดเร็วแบบใช้ไซยาไนด์เพราะหนึ่งคุณใส่ปั๊บมันเป็นสารเคมีใช่ไหมมันก็สลายได้เร็วกว่าฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากให้ชาวบ้านเป็นมะเร็งหนึ่งหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะกระทรวง
อืม อืม
อุตสาหกรรมกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่คุณต้องมีเทคนิคให้กับผู้ผู้ทำแต่ผู้ทำที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาอาศัยเทคนิคที่เคยทำในออสเตรเลีย
อืม อืม ครับ
เพราะเขาเป็นบริษัทที่มาจากออสเตรเลียตอนแรก
อืม
แล้วบริษัทพวกนี้ก็ทำในลาวตอนนี้ในลาวเขาไม่ทำเลยนะเพราะหนึ่งมันทำบ่อเขาพัง
ครับ อืม
แล้วก็แม่น้ำก็ไอ้บ่อที่พังก็ไหลลงตามแม่น้ำอันนี้ผมผมเนี่ยรับข้อมูลจะมาจากเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรธรณีบ้านเราเนี่ยที่ที่ติดตามเรื่องเหมืองคือเขาต้องไปสำรวจเหมืองประเทศอื่นด้วยแล้วก็ตามตามแนวชายแดนด้วยฉะนั้นวันวันนี้ถ้าแปลงเก่า
อืม
เอ่อเกิดความเสียหายอย่างนี้มันก็ต้องอยู่ไว้ก่อนถูกไหม แล้วก็ต้องหาวิธีผลิตหรือวิธีผลิตแบบแบบอื่นที่ผมคิดว่าเป็นไปได้คือคุณต้องทำระบบปิด
ครับ
ไม่ให้มันระเหยออกไป เหมือนกรณีที่เขาเคยทำกรณีของของเกลือเกลือโพแทสนะทำที่อำเภอพิมาย
ครับ อืม
เดิมเนี่ยเกลือของพิมายเนี่ยทำก็คือมาตากบนลานตาก
อืม
แล้วก็มันก็ซึมลงไปนาชาวบ้านชาวบ้านก็เกิดความเสียหายเหมือนกับที่น้ำเสียวเหมือนกับที่ปรากฏว่ามีกรณีอันหนึ่งที่มาจากเป็นเทคนิคเทคโนโลยีมาจากเยอรมัน
อืม
มาสร้างโรงงานแล้วเอาเกลือเข้าไปในโรงงาน
อืม
ไม่มีอะไรออกมาจากโรงงานเลยนอกจากเป็นเกลือเม็ดออกมาเลย
ครับ อืม
เขาสามารถจัดการของเสียได้หมดภายในโรงงาน
อืม
ฉะนั้นอันนี้อันนี้ผมเรียกไอ้ระบบนี้ว่าเป็นระบบปิดซึ่งไม่กระทบต่อนาชาวบ้านเลย
อืม อืม
ฉะนั้นชาวบ้านที่อยู่รอบรอบเหมืองทองที่ผมว่าเนี่ยถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้
อืม
คุณจะกินน้ำก็ก็ดีขึ้นถูกไหม
ครับ
อันที่สองเงินกองทุนเนี่ยผมว่าต้องไปดูกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วก็วันนี้ ก็มีข้อเสนอจากกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งถ้ายังเคลียร์ปัญหาเก่าไม่ได้ที่จะประทานบัตรแปลงใหม่เนี่ยก็ให้หยุดไว้ก่อน
อืม อืม ครับ
อันที่สองก็คือว่ากรณีของของของเขาเรียกอาจจะบัตรพิเศษให้มีการสำรวจเนี่ย
อืม
วันนี้มันสามารถไปสำรวจในพื้นที่เอกชน เหมือนบ้านผมมีโฉนดเนี่ยก็เข้าไปได้
อืม
แต่ว่าหลักกฎหมายที่ดินเราเนี่ยเราให้เข้าก็ไม่ได้ก็คือเราไม่ให้เข้าก็ได้ถูกไหม
ครับ
อันที่สองในเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งเป็นป่าสงวน
อืม
เดิมเนี่ยเขาไม่ให้สำรวจตอนนี้กำลังจะขอเปลี่ยน
อืม
กฎหมายบางอันเพื่อเข้าสำรวจทั้งหมด คือผมถามว่าทองคำเนี่ยมันอยู่บ้านเรามาเป็นหมื่นปีแล้วแหละ
อืม
มันไม่ใช่กล้วยน้ำหอมไม่ใช่กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าที่มันจะเสียภายในพรุ่งนี้มะรืนนี้
ครับ อืม
มันอยู่ยิ่งนานปีมันก็ยิ่งมีมูลค่าของมันแต่ผมอยากให้แก้ไขกฎระเบียบที่
อืม
เหมือนกับน้ำมันเหมือนกับก๊าซในอ่าวไทยที่ทำยังไงภาษีมันจะตกกับรัฐมากที่สุดมันเหมือนให้สมกับว่าประเทศไทยเป็นเหมืองทองคำไม่ใช่คุณขุดทองคำในอดีตเราเคยมีดีบุกถูกไหม
อืม อืม ครับ อืม
เรามีดีบุกเราเคยขุดดีบุกเราเคยมีแร่ทองที่เป็นทองแกะวันนี้เราแทบไม่มีอันนั้นให้เห็นภาพที่ได้ภูมิใจว่าเรามีทรัพย์สินแล้วทรัพย์สินที่เป็นมูลค่ามันกลับมาเป็นภาษีให้ประชาชน
อืม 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 ครับ
ถ้ายังทำเงื่อนไขทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
การประทานบัตรผมเห็นด้วยว่าจำเป็นต้องชะลอไว้ก่อนก็ได้
ครับครับ
ผมผมผมคือผมไม่รีบในฐานะคนไทยไม่รีบแล้วก็บริษัทต่างชาติถ้าไม่มีเทคโนโลยีพอประชาชนไม่ปลอดภัยหยุดไว้ก่อนได้ไหม
อืม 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 ครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องฝากความหวังไว้กับกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
และก็อุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ที่จะต้องดูเรื่องนี้อย่างรอบคอบต่อไปให้ประชาชนรู้ทุกขั้นตอนของการสำรวจแล้วก็ได้ได้มีข้อเสนอแนะทุกขั้นตอน
ครับ อืม อืม
ถ้าจะเกี่ยวข้องกับพรบแร่อันไหนที่ต้องการแก้ไขคือผมเข้าใจว่าเขาต้องการแก้ไขพรบแร่บางส่วนด้วย
อืม ครับ
ถ้าเป็นการแก้เพื่อเอื้อเอื้อให้กับบริษัทถ้าแก้เพื่อที่จะเอื้อให้กับบริษัทต่างชาติมากขึ้นผมว่าประชาชนก็อยากที่จะทักท้วงเหมือนกันว่าอย่างนี้ไม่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 เหมาะสม
อืม อืม ครับ อืม
อีกอันหนึ่งการแก้ที่มันน่าจะให้มันรัดกุมมากขึ้นก็คือว่า
อืม
ทำทำยังไงถึงจะได้เก็บภาษีเข้ารัฐมากกว่านี้อันนี้ผมคิดว่าแม้แต่
อืม อืมครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ยังน้อยไปเมื่อเทียบกับกับภาษีอันอื่นแล้วเราสามารถที่ประกาศการเก็บภาษีได้
อืม อืม อืม
ได้ที่มันเขาเรียกคล่องตัวกว่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่มีกฎหมายมารัดกุมทั้งหมด
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ สรุปสุดท้ายแล้วเราคาดหวังที่ภาครัฐ คาดหวังที่พรบแร่ที่อาจจะมีการปรับแก้ ปรับแก้เพื่ออะไร เพื่ออย่างน้อยที่สุดเก็บภาษีต้องมากขึ้น และอย่างที่สองต้องคุ้มครองภาคประชาชนที่มากขึ้นนะครับ นี่คือความคาดหวังที่ค่อนข้างจะสูง และท้ายสุดการทำเหมืองแร่ทำได้แต่คุณภาพชีวิตของประชาชนต้องไม่ลดลง วันนี้รายการภูมิปัญญาชุมชนเพื่อการพึ่งตนเองหมดเวลาแล้ว
คือธรรมชา
ผมสังคมคุณคณากรสกุลและคุณหาญณรงค์เยาวเลิศ
ติใต้ฟ้าครา
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันงดงามของชาวไทย รู้ชีวิต และเติมใจ ได้พึ่งพา ไม่อับจน เป็นเรื่องราวแห่งความเพียร ร่ำเรียนรู้วิธีตน คือหนทาง ภูมิปัญญาชุมชน เพื่อกันฝึกตน ให้เรานั้นพึ่งตนเอง เพื่อกันฝึกตน ให้คนนั้นพึ่งตนเอง